สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเฟิร์นก็จะมาอธิบายเรื่องเกลือสมุทรนะคะ ที่หลายๆคนเคยได้ยินชื่อมันเยอะแยะเลยนะคะ ว่าเกลือสมุทรเนี่ยมันคืออะไร หน้าตามันเป็นยังไง มันเหมือนกับเกลือที่เราใช้ทำกับข้าวหรือเปล่า ซึ่งข้อดีและข้อเสียนะคะ มันก็มีที่แตกต่างกันออกไปนะคะ หน้าตาของเกลือสมุทรนะคะ ก็จะเป็นแบบเขาจะเป็นเม็ดใหญ่ๆนะคะ เป็นเม็ดใหญ่มาก จะไม่เหมือนเกลือแกงนะคะ เกลือแกงจะเป็นแบบเม็ดละเอียดละเอียดเล็กๆใช่ไหมที่เราทำกับข้าว ข้อดีของมันนะคะ ก็คือช่วยรักษาปลาเบื้องต้น กักโรคปลาเบื้องต้น แล้วก็ทำให้น้องปลาคลายเครียดนะคะ สามารถใช้ได้หมดเลยกับกุ้งจิ๋ว หรือว่าใช้กับปลาบอลลูนปลากัดอะไรเงี้ยนะคะ ใช้ได้หมดเลย แต่ก็ต้องกะขนาดเกลือด้วยนะคะ ว่ามันเยอะเกินไปสำหรับน้องปลาหรือเปล่า แล้วก็ข้อเสียของมันนะคะ ถ้าสมมติว่าเราใช้เยอะเกินไปใช่ไหม เวลาปลาป่วยอย่างเงี้ย ปลาเราก็จะดื้อกับเกลือนะคะ ก็คือเกลือเนี่ยจะไม่สามารถรักษาได้แหละ ก็ต้องใช้ยาที่มันแรงขึ้นนะคะ วิธีใช้นะคะง่ายๆเลย เราก็แค่โรยลงไปแบบนี้ โรยแบบนี้ทั่วๆนะคะ ปลาก็รู้สึกสดใสแล้วก็สดชื่นขึ้นนะคะ พิกัดเกลือนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะแปะไว้ให้ในตะกร้านะคะ ทุกคนสามารถจิ้มได้เลยนะ